สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ในช่วงของเดือนตุลาคม ปี 2568 ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะ Page of Cup เด็กถือถ้วย แล้วก็ Three of Cup นะคะ 3 ถ้วย Five of Swords 5 ดาบ และสุดท้าย Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ห่วงใยใส่ใจห่วงหาเข้าใจ เอ็นดู รักใคร่ เป็นไพ่ที่สื่อถึงอารมณ์ ของความเข้าใจ ของความห่วงใย ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนรัก ไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภใน ช่วงตอนนี้สำหรับความรักของคุณ คือคนสองคนถ้าเข้าใจกันอะ ถึงแม้จะ มีเรื่องที่ผิดใจกันเล็กน้อย ไม่เข้าใจกันเล็กน้อย คุณก็เคลียร์กันจบภายในวันนั้นเลยอะเพราะต่างฝ่ายต่างก็รู้นิสัยซึ่งกันและกัน คือมองหน้าแล้วก็เข้าใจก็ต้องรู้ใจ บางทีทำงานมาเหนื่อยๆหนักๆต้องการกำลังใจแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆบางทีก็ทำให้อีกฝ่ายหายเหนื่อยได้เลยนะคะ มันคือความเข้าใจ นอกจากความรักความผูกพันแล้วคือความเข้าใจแล้วก็ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่า ในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนก็ตามนะคะใน 12 ลัคนาราศี ซึ่งตอนนี้ก็คือราศีพฤษภเนาะการทำนาย ถ้าความรัก มันมากกว่าความรักก็คือความเข้าใจ ความเห็นอกซึ่งกันและกันนะคะแม้คำพูดเพียงเล็กๆน้อยๆที่ มันดีอ่ะที่มันดีต่อใจที่คนฟังแล้วรู้สึกว่า มันเข้าถึงใจมันฟินมาก คุณก็หายเหนื่อยได้เลยนะคะและมันเป็นกับราศีพฤษภในช่วงตอนนี้นะคือ คุณมีความรู้สึกที่ เข้าใจ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี เด็กถือถ้วยนะคะถือถ้วย คือมีแต่ความห่วงใยอะใส่ใจอยากดูแล ขอไพ่ขยายให้นะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาวลัคนา ราศีพฤษภ ว้าว นะคะ Ten of Pentacles นะคะ มันคือความมั่นใจความหนักแน่นความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อัศวินถือถ้วยก็ยังมาบอกว่า มีอะไรอะถึงแม้ว่าเขาจะเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็ตามที่เดินทางที่ไปทำงานหรืออะไรก็ตาม แต่เขาก็ยังห่วงเขาก็ยังคิดถึงเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นนะคะมีความเชื่อมั่น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกด้วยสำหรับชาวพฤษภในช่วงตอนนี้ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนคารมดีนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แม้ว่าจะมีในเรื่องของงานอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ไม่พลาดที่จะเซอร์ไพรส์แฟนคุณหรือว่าทำอะไรที่มันแสดงออกถึงความห่วงใย ความเห็นใจ ความแบบ โรแมนติกของคุณอะที่มีอยู่ภายในใจ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือคนรักอยู่ด้วยเขาก็รู้สึกปลอดภัย รู้สึกรัก happy มักจะเซอร์ไพรส์อะไรคนรักบ่อยๆนะคะในช่วงตอนนี้ สำหรับคนรักของคุณเขาก็ ดีนะ เขาก็ดีเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เจอคุณ ที่ได้คบคุณ ที่ได้อยู่ด้วยกัน ที่ได้เป็นแฟนกัน เขารู้สึกมีความสุข รู้สึกปลอดภัย รู้สึก happy ทุกครั้งประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขยายให้ ความรู้สึกของคนรัก ของชาวพฤษภนะคะ คนรักของชาวพฤษภตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ มีความกังวลเกี่ยวกับ ตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ มีความคิด ทุกข์ในเรื่องอะไร อาจจะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายจิตใจก็ได้ หมายถึงว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ระวังนะคะ ระวังอาจจะเจ็บป่วยประมาณนั้น แล้วก็ เครียดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป หรือคนที่อยู่ในครอบครัวของคนรักของคุณที่อายุน้อยมากกว่าเขามักจะนำปัญหามาให้คนรักของคุณคอยแก้ปัญหา ก็เลยเกิดความเครียด ก็เลยเกิดความสับสน น่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวของคนรักของคุณอีกฝ่ายหนึ่ง คนที่อายุน้อยมากกว่า มักจะนำปัญหามาให้เขาแก้ไขอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเขาอยู่กับคุณนะคะในช่วงตอนนี้ความรักมันก็ดีอยู่ แล้วมันส่งผลให้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาที่เข้ามานะคะ ก็เลยมากระทบจิตใจทำให้ เขามีความเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สุดท้ายแล้ว Queen of Cups มันก็คือความเข้าใจความห่วงใย บางที มันมีบางเรื่องแหละที่มันต้องพูดกัน ถ้าคนรักสองคนไม่พูดไม่เคลียร์ไม่เปิดอกคุยกันอ่ะ มันมีความลับอ่ะ ยังไงมันก็ไปกันไม่รอด เพราะฉะนั้นมีอะไรเล็กๆน้อยๆค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์กัน ถ้าเก็บ เป็นเงื่อนงำไว้นานๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่จริงมันเรื่องเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เพราะว่าถ้าไม่พูดกัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นั่นเอง เกิดความไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวขยายใบสุดท้ายให้และกันสำหรับ Queen of Cups นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกไหม King of Pentacles ก็มั่นคงนะ มั่นคง มั่นคงภายในจิตใจดีนะคะ แล้วก็ยังมี King of Cup เข้ามาด้วยก็คือความรักความห่วงใยความใส่ใจการดูแลความรู้สึกที่ดี แต่บางครั้งถ้าเหนื่อยมากเกินไปก็ลองใช้แบบนิ่งๆ ลองใช้ความคิดพิจารณาดูในสิ่งที่มันเป็นไป แต่สุดท้ายก็คือความรักในครั้งนี้คุณจะตัดสินใจแล้วก็เลือกได้ด้วยตัวคุณ เพราะความเชื่อมั่นความรักมันยังมีอยู่ เพราะไพ่ถ้วยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงตอนนี้ คือความรู้สึกที่บอกว่าห่วงใยบางคนก็ยังรอคนรักอยู่ ยังเชื่อมั่นในความรักที่มีให้กัน แม้บางครั้งว่าอาจจะไปจัดการในเรื่องของปัญหาชีวิตครอบครัวนะคะ เคลียร์ให้จบก่อน แต่ความรักความสัมพันธ์ความเข้าใจที่เรายังเข้าใจกันอยู่ลึกๆอ่ะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ก็เป็นในช่วงของความรักที่ต้องการความ หนักแน่นของจิตใจให้มากๆหน่อยในช่วงนี้ เพราะว่าโดนกระทบจาก สิ่งแวดล้อมภายนอกจากบุคคลที่3ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมั่นต้องหนักแน่นจริงๆอ่ะความรักถึงจะไปรอด ก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกของ ความรักทุกๆรูปแบบอะค่ะ มันก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ แต่ว่าเราจะอยู่กับความสุขหรือความทุกข์ ได้นานมากแค่ไหน ถ้ารู้ว่าทุกข์เราก็ต้องพยายามจบปัญหาตรงนั้นให้มันคลี่คลายไป และเมื่อไหร่ที่มีความสุขก็พยายามสุขให้นานๆนะคะ เราต้องเลือกอยู่ใน ห้วงอารมณ์ที่ ไม่บั่นทอนจิตใจอะที่ทำให้เรารู้สึก เรามีความสุขเรามีคุณค่ามาก แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่สบายใจก็พยายาม จบตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ จะได้ไม่ทุกข์ไม่เสียใจนาน ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับความรักของ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสำหรับในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2568 สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาจารย์ Tipmanee ต่อไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ